เฮ้ยบ้านช่องไม่มีเหรอได้
ไม่มี
ไม่ใช่ทำไมต้องมาอาศัยความเย็นบ้านอื่นเขาอ่ะ
มันใส่ที่ไหนอ่ะปกติเปิดแอร์อยู่แล้วป่ะ
เปิดสิ
เออเปิดมันก็ต้องเปลืองไฟอยู่แล้วใช่ไหมแค่กูมานั่งแค่นี้มีปัญหา
ใช่สิ อ้าวก็บ้านผมตัดผมก็ไม่ตัดมาชวนคุยนู่นคุยนี่บ้าป่ะเนี่ย
เอ้าถ้าไม่คุยด้วยเหงานะแก่ตัวเป็นอย่างเงี้ยเป็นโรคซึมเศร้านะ
อ้าว เหรอเออช่วยออกค่าแอร์มึงไหมล่ะค่าไฟค่าน้ำไหม
ออกเพื่ออะไรไม่ใช่บ้านกู
ก็บ้านมึงไม่มีอยู่
ก็ใช่ไงกูอยู่วัดกุฏิหลวงพ่อก็ร้อน
ตกลงวันนี้จะตัดหรือไม่ตัดเนี่ย
ก็ไม่ได้ตัดมาใส่แอร์
นั่นไงคุณนึกแล้ว
เออ
ฮะ
อืม
กว่าจะเจอตัวได้นะยังไงอ้าวหันหลังไม่รู้หรือไงว่ามาทำไมเนี่ย ติดหนี้อยู่กี่วันแล้วบอกจะผ่อนจ่ายทุกวันเนี่ยกี่วันแล้วที่ไม่ผ่อนเลยเนี่ย
ก็แค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวเท่าไหร่แล้ว
เรื่องพันสองพันหนึ่งพันห้า
เออ อ่ะแค่อ่ะพันหนึ่งก็ได้อ่ะอ่ะพันหนึ่งเอาวันนี้จ่ายมาเลยพันหนึ่ง
รอเดี๋ยว
เดี๋ยวตลอด
เนี่ย
มีทองใส่แต่ไม่มีตังค์ใช้หนี้
เนี่ย
หาหากระเป๋าก็เยอะนะซุกซ่อนอะไรนักหนามีแต่กระเป๋าแล้วไม่มีตังค์ต้องให้ตามกันทุกวันโทรมาไม่เคยรับสาย
น่ารำคาญอย่างเงี้ย
เบาๆหน่อยว่าจะนอนนะ
ไม่นอนที่บ้านน่ะ
บ้านผมไม่มี
บ้านไม่มีจะมีชีวิตอยู่ทำไมเนี่ยฮะ
อยู่ไปวัน
เมื่อไหร่จะได้ตังค์เนี่ยจะให้หาให้ไหมอยู่ตรงไหน
เฮ้ย ไม่ต้องนะน่ารำคาญเฮ้ยหน่อยหน่อย
อะไรวะ
ยืมตังค์พันนึง
เรื่องอะไรนะ
ยืมตังค์พันหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จ่ายให้
หลายรอบแล้วนะมึง
เออ
เวลาทวงก็ชอบบอกมีนามีนานี่เมษานี่ยังไม่จ่ายกูเลย ยืมอะไรนะ
พันเดียว
จ่ายมาได้จบจบ
อันนี้ก็ทวงจังเลย
อ่ะต้องทวงแหละ
แล้วเคยได้ไหม
ก็ไม่เคยไง
แล้วจะทวงทำไมวะ
ก็ทวงให้มันได้ไงทีหลังไม่ต้องยืมแล้วแบบเนี้ย
ยืมยืมอะไรนะ
พันหนึ่ง
สองสามสี่ห้า เอ้า มีแค่ห้าร้อยเอาไปก่อน
ยืมพันหนึ่งให้ห้าร้อย ตกลงติดอยู่ห้าร้อยนะนะไป
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรยืมกูเท่าไหร่นะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่ห้าร้อย
ครับ
อ่าก็ให้ไป
โอเคตกลงขาดห้าร้อยเท่ากับหน่อยติดพี่ห้าร้อยนะ
อ๋อจะพูดอย่างนี้เข้าใจ
อ่ะใช้ดีก่อนห้าร้อย
อ่ะนี่
เฮ้ยเดี๋ยว เอาห้าร้อยคืนมาก่อน
อะไรวะ
เดี๋ยวงง
มันจะงงตรงไหนวะ
ยืมกูเท่าไหร่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่ห้าร้อย
อ่ะเอามาห้าร้อย
เออ
จบไหม
เออ
เท่ากับหน่อยติดพี่ห้าร้อย
กูจะติดตรงไหนอ่ะ
ก็ติดตรงนี้
เอ้ายืมกูพันหนึ่ง
ครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่ห้าร้อยกูจะไปติดมือห้าร้อยได้ไง
ครับ เอาก็มันไม่ให้มาพันหนึ่งแล้ว
เออ
ปัญหาเยอะไม่เอาละไม่ต้องยืมละ
เอา
โอ้โห
จ่ายมา
เอาเงี้ยน้องน้องน้องขอยืมตังค์พันหนึ่งวะ
ฮะ
ขอยืมตังค์พันหนึ่ง
ยืมฉันพันหนึ่ง
เออ
หน่อย
ฮะ
ยืมพันหนึ่ง
ยังใส่ไม่สุดเลยเนี่ย
เออเอามันเข้าไปเข้าไปอึดอัดเอาออกมายืมพันหนึ่ง
มีอยู่ห้าร้อยเนี่ย
มีแค่ห้าร้อย
ใช่
เท่าแกแกติดฉันห้าร้อยนะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ยืมพันหนึ่ง
นั่นเลยโอเคโอเคเท่ากับเองก็
กูมีเดี๋ยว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 
ยังไง
มึงสองคนนะอยู่เคลียร์กันเองกูไม่อาศัยแอร์แล้วกูยอมร้อนอยู่กับหลวงพ่อดีกว่า
อ้าว
ชิบหายแป๊บเดียวจะเป็นหนี้ห้าร้อยแล้ว
งั้น งั้นแกติดฉันพันหนึ่งนะ
เฮ้ยกูไม่ให้มึงยืม
ครับ
พันหนึ่งเท่าเดิม
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้
พรุ่งนี้อีกแล้วพรุ่งนี้ให้อะไร
ให้พันห้าเลย อะไรเนอะ โอเคนะ
มียาดีไม่ใช่เหรอ กินยายังที่แบบว่าแค่คิด <laughs> ไหนอ่ะเอามาดิ
วันนี้
ถ่ายกับพันเลยนะ